ช่วงต่อมาหลวงพี่จะพาเข้าสู่ข้อคิดรอบตัวเนาะข้อคิดรอบตัวนี้หลวงพี่ก็คิดว่าอะไรที่หลวงพี่มาเจอสิ่งที่อยู่รอบตัวหลวงพี่ในระหว่างวันหรือสัปดาห์หรือก่อนที่จะมาเจอนักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกท่านเนี่ยก็จะจับข้อคิดนั้นมาแล้วก็เอามาลองนำเสนอกันข้อคิดนี้เกิดจากตอนที่หลวงพี่ช่วงเย็นๆเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปนอกวัดเลยนะอยู่แต่ในวัดตลอดนะอยู่ในวัดตลอดเลยตั้งแต่มีนะโควิดอะไรต่างๆรอบต่างๆเนี่ยช่วงเย็นๆก็จะไปเดินในวัดนี่แหละเพราะว่าวัดเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีพื้นที่กว้างเนาะสามารถที่จะเดินออกกำลังกายได้แล้วการเดินนี้ไม่ธรรมดานะยังไม่ธรรมดาไงเมื่อก่อนนี่หลวงพี่มีไขมันในเลือดเนี่ยค่อนข้างจะสูงแต่เดินไปทุกวันทุกวันเนี่ยปรากฏว่าไขมันในเลือดเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย3 เดือนที่แล้วอยู่ในขั้นปกติเนี่ยเดินอย่างนี้นะตอนเย็นๆเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปบางทีก็สวดมนต์บางทีก็เดินภาวนาบางทีก็เดินเก็บเพชรพลอยไปด้วยตามจุดต่างๆเนี่ยช่วงเย็นๆนะถ้ามีจังหวะมีเวลาก็จะไปทำให้ได้ไปเห็นสิ่งต่างๆที่ไม่เคยเห็นหรือบางโยมบางท่านเนี่ยอาจจะนั่งรถเข้ามาจากหน้าวัดแล้วไปถึงเจดีย์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งที่อยู่ระหว่างทางข้างทางแต่ถ้าเกิดช่วงไหนมีเวลาเงี้ยเราลองเดินดูเนาะช่วงเย็นๆอากาศดีๆเนาะวันหนึ่งหลวงพี่ก็เดินไปจนกระทั่งถึงที่สระน้ำวิหารหลวงปู่หลวงพี่ก็เห็นภาพน้ำพุเนี่ยแหละแต่ว่ามีน้ำพุตรงจุดหนึ่งที่ต่างจากน้ำพุจุดอื่นเป็นยังไงเอ่ยดูภาพหลวงพี่เห็นน้ำพุตรงจุดหนึ่งเนี่ยเป็นรุ้งสวยมากเลยน้ำก็พุ่งไปสูงมากเลยนะแล้วก็เป็นละอองแล้วตรงจุดนี้จุดเดียวเป็นรุ้งขึ้นมาโอ้ก็เลยหยุดถ่ายภาพปึ๊บแล้วในใจคิดว่าอยากจะได้ภาพชัดกว่านี้เพราะอันนี้โอ้ค่อนข้างจะห่างก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแต่ปรากฏว่าเดินไปยังไม่ถึง20 เมตรเลยรุ้งที่น้ำพุจุดนี้หายเอ้าทำไมหายล่ะก็เลยลองเดินถอยหลังใหม่ถอยหลังมาณตำแหน่งเดินมาตำแหน่งเดิมเอ้ารุ้งกลับมาอีกแล้วเดินเข้าไปใหม่รุ้งหายแสดงว่ามันจะเห็นรุ้งได้เฉพาะจุดเนี้ยมันก็เลยมีข้อคิดสะกิดใจขึ้นมาปุ๊บโอ้ข้อคิดยังไงเอ่ย